ออกประตู ออกประตูสิครับ ไม่ยอมออกประตูอีกแล้วว่ะ เพื่อเขานั่งอยู่ตรงนี้นะครับเขาเห็นประตูเปิดอยู่ทนโทษ
สำหรับตอนนี้นะครับ ใครที่สนใจเติมเกม Identity V หรือเกมอื่นๆ พี่คิวมีร้านเติมเกมมาแนะนำกับร้านเจน้ำการค้า บริการเติมเกมมือถือ เติมถูกเติมไว ใช้แค่ ID เท่านั้นปลอดภัยแน่นอนกับร้านเจน้ำการค้า ซึ่งเป็นร้านที่จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย นอกจาก Identity V แล้วนะครับ ยังมีบริการเติมเกม Genshin Impact ROV Last War หรือเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ใครที่สนใจติดต่อได้เลยที่เพจเจ๊น้ำการค้า หรือโทร 0894029883
ออกประตู ออกประตูสิครับ ไม่ยอมออกประตูอีกแล้วว่ะ เพื่อเขานั่งอยู่ตรงนี้นะครับเขาเห็นประตูเปิดอยู่ทนโทษ ทำไมเขาไม่ออกอ่ะถ้าไม่ออกนี่ นานูนช่วยได้ไหมนะ ทางลับเปิดแล้วนะครับ สงสัยเขาแบบอยากเล่นแบบเสี่ยงๆประตู แบบ งงอ่ะงงสุดๆงง นี่ต้องมานั่งลุ้นอีกใช่ไหมเนี่ย ขายดีไหมล่ะสองคนละ ต้องดูก่อนว่า hunter คนนึงอยู่ไหมอ่ะ hunter คนอยู่โน้นครับ ที่เราได้โดนตีได้หนึ่งทีนะ เอาโดนตีได้หนึ่งทีเอาพี่ไม่เป็น โอ้โห ไม่รู้แล้วครับไปแล้วเราอะ สาวน้อยระวังนะ สาวน้อยพี่คิดว่าออกเถอะเดี๋ยวน้องจะไม่ได้ออกแทนนะครับสาวน้อยอะมัวแต่ช่วยเขาอะ งงกับเขาเลย งงสุดๆเราโดนตีสองทีแล้วนั่นไงนั่นไงสาวหน่อยๆนั่นไงสาวหน่อยๆแพทริเซีย ถ้ายังพลาดอีกไม่ได้ออกคู่นะคราวนี้ น้องบอกว่าเล่นด้วยได้ไหมอ่านรายละเอียด ที่ตัวสีเขียวๆเลยครับผม add friend ลงชื่อผ่านเว็บ emcity.com ครับผม ครับ เอ้ย